หลุดพี่หนูไงหนูใครก็ได้ช่วยหนูด้วย
กล่องต่อเยอะเสียเวลาเวลา
ไม่ไม่ไม่ ต้องช่วยตัวเองเกมนี้
ไม่ไม่ไม่
ประตูประตูนี่ถ้ามันโดนทุบนี่มันออกมาใหม่ปะ
ไม่ไม่
ไม่
อะออกมาใหม่ไหมประตูอะ
ไอ้เหี้ยมา
ไม่ไม่ไม่ออกไม่ออก
เอ้ยฮัลโหลตรงนี้มีสายสิญจน์นะเอามาได้
มียาอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยทำไมทำไมอ่ะเนี่ยเนี่ยอยู่อยู่อยู่
มานี่มานี่มานี่
ห้องตรงข้ามมีสายสิญจน์ตรงเนี้ย
เฮ้ยลูกประคำเก็บไว้เลยประคำสองด้วยโดนแน่
เออโดนโดนสายสิญจน์งงเอ้ยฮัลโหลมันมันตามนะมันตามนะมันใครรอดอะของล่างโทรมาทำไมเยอะแยะวะอีสัตว์ตกบานล้างเนี่ยอีเหี้ย
ผีเฟสผีเฟส
หนูรับโทรศัพท์แล้วมันไม่เห็นเหรอ
เห็นอยู่ข้างล่าง
ไม่อยู่กับอยู่อยู่อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่ข้างล่างตัวนี้เล่นไม่เก่ง
ไม่ค่อยดึงเหรอ
เอาว่ะ
ไม่
อืม
ใช่
มันเล่นไม่เก่งเล่นไม่เก่งของของตะปูอยู่นี่นะตะปูอะ
เขาไม่ค่อยดึง ไม่รู้ตอนเนี้ยเปิด
ห่วงเครื่องมันห่วงเครื่องมันมันไม่ยอมไปไหนเลยมันเฝ้าเครื่องข้างล่างอยู่
ปู
มันก็เปลี่ยนเครื่อง
ต้องการตำปูข้างบนให้เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน
ตำปูตำปูคืออะไรตำปูปลาร้าเหรอ
ตะปูอยู่ข้างล่างตะปูอยู่ข้างล่าง
มันจะทูบ
เฮ้ยตกใจหมดเลยเหี้ยมากี่คน
เนี่ยตะปูอยู่นี่ตะปูอยู่เนี่ย
เนี่ย
มีเครื่องอีกไหมอะ
ได้ปะวะโอ้โหได้ทูบ
มีข้างบนข้างบนกับบันไดอะลองหาดู
เออทูบไอ้ยนี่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 กำลังกำลังจุดอีกเครื่องหนึ่ง
ตอนนี้กำลังทำตัวเป็นประโยชน์ที่สุดก็คือเอาของมาทิ้งไว้กลางทาง
เครื่องอย่าง
นี่ตะปู
หาเครื่องไม่เจอ
นี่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 
เจอเครื่องมันก็เกิดมุมเดิมๆอ่ะอี
อืม ที่เหี้ยเหมือนมาเลย
ปวดฉี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อาตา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 
ส่วนข้างล่างนะ
ผีอยู่อีกฝั่งหนึ่งตัวนี้เดินช้าตัวนี้เดินช้า
เนี่ยตะปูอยู่ที่กูสองอันเลย
เนี่ยเนี่ยเอามาอีกฝั่งหนึ่งเลยเอามาฝั่งเนี้ย
แอะสวดอยู่เอารถ
ไหนวะเครื่องนั้นเหรอ
อืม
เครื่องที่สวดอยู่เหรอ
อยู่ในห้องเนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยที่มาร์คให้สองอัน
เดี๋ยวหนูไปเอาเอง
ผีอยู่เครื่องฝั่งงูนะ
พี่ติมสายสิญจน์มันได้ถึงจนกว่าผีจะเดินมาชนถูกปะ
ไม่ไม่
ใช่
มันมีเวลาหมดอยู่
มานะ
จริงเหรอ
มาปะ
มันน่าจะนาทีหนึ่งมั้ง
ยินเสียง
มามามาเสียง
เออว่ะหมดไปแล้วเออ
เสียงแม่งโคตรกังวานเลยโคตรเกลียดเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยไป
ลน
นี่เดี๋ยว
สวดเครื่องบนดีกว่า
หนูหนูถ้าหนูได้สายสิญจน์หนูก็ไปพันทิ้งไว้อะมันมันได้นานอยู่นานนะแล้วหนูก็ล่อมันเข้ามาห้องนี้มีสายสิญจน์เนี่ยมาให้มาไม่ได้เฮียตรงเนี้ย อ้าว
เดี๋ยวตะปูพี่นะ
เสียงอะไรวะข้างหู
อยู่กับพี่ เอ้ยอยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่พี่เล่นให้
สวดอยู่สวดอยู่
เขาทำอะไรวะเนี่ย
แม่อยู่ในห้องเขาเข้าห้องนี่มามีสายสิญจน์
พี่ข้างบนของเล่นเต็มเลยหนูแกะทุกกล่องแล้วเนี่ย
โอเค ไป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 
หาตะปูอีกอันหนึ่งอ่ะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเอาไปให้ <coughs> เดี๋ยวเอาไปให้
พี่ขึ้นมาเล่นโซนเนี้ยได้
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่พี่พี่เล่นอยู่พี่เล่นอยู่
หนูทิ้ง หนูทิ้งของไว้เต็มเลย
ไม่มันมันไปแล้วมันไปละมันห่วงเครื่องมันห่วง
หนูเจอทูบ
แกะมีตะปูอยู่ห้องนี้อีกอันหนึ่งหายไปไหนวะ
หนูเก็บมาแล้ว
ไปแล้วนะพี่อะ
อืมมันมาหาหนู
ตัวนี้เล่นไม่เก่ง
เอ้า โอ้โหดึงโคตรไกล
พี่เจอเครื่องอีกไหม
พี่พี่พี่ปั่นอยู่พี่ปั่นอยู่ จะทิ้งไว้เก้าเก้านะ
ผีลงไปข้างล่างนะลงไปเครื่องล่างนะที่ mark อะเครื่องที่เพิ่ง mark อะ
ดีแล้วให้เจอคนเล่นไม่เก่งมั่งเลยเนี่ย
ไม่เจอคนเล่นไม่เก่งมั้งคืออะไรวะ
อืม
ผีก็ดูผีมันขี้โกงอะเกมเกมเนี้ยตอนเนี้ย มันเล่นไม่ยากเลย
เฮ้ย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  ผีอยู่ข้างบนผีอยู่ข้างบนเครื่องล่างสวดได้
เขาเที่ยวดูตลอด
ตอนนี้เก้าเก้าแล้วนะ
เฟดนะเฟดนะ
ตอนนี้เก้าเก้าแล้วนะเสร็จแล้ว
เฟดอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อยู่กับใคร
เครื่องตรงกลางอะเก้าเก้าแล้ว
ใครอะตูนผีอยู่นี่ตูนตูนวิ่งออกไปก่อน โอเคตูนไปหาอีกเครื่องหนึ่งอะ
อืมนะ
ตูนไปวิ่งหาอีกเครื่องหนึ่งอะ
เอออีกเครื่อง อยู่ไหนวะ ตรงนี้เหรอ
ไอ้
นี่ไงเจอแล้วพี่ขอตะ
ใครที่สวดอยู่ข้างล่างถ้าเขาขึ้นมาแล้วบอกนะ
นี่
ขอตะปูหน่อยครับ
นี่ทำไมกูมาไม่ได้วะ
เขาขึ้นไปแล้วเขาขึ้นไปแล้วเขาขึ้นไปแล้ว
ขอตะปูหน่อยครับ
ตรงนี้มีสายมีสายสิญจน์นะมีสายสิญจน์นะ
ผีร้องกรี๊ดแหละปักสี่เครื่อง ขาตะปูฮาฟ กดอีเอ้ยไม่ต้องแล้ว
เขาหาไม่เจอเว้ยเขาหาไม่เจอ เขาลงนะเขาลงนะ
ลากลากไปที่กับดักได้นะลากไปกับดักอะ
เล่นกับตัวนี้แม่งระแวงว่ะ ถ้าเขาขึ้นมาก็บอกนะ
อืม ไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่อยู่ข้างล่างอยู่กับอยู่อยู่กับกูอยู่กับกู
เดี๋ยวตูด
โอเคโอเค เครื่องนี้เจ็ดสิบแล้ว
ไม่ไม่
ไอ้หนู หนูเจอตะปูแล้ว สวดเลย
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
หนูจะสวดอันนี้
ที่พันสายสิญจน์ไว้ตรงนี้นะ มีสองที่เลยสายสิญจน์อะ เดี๋ยววิ่งเออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมาก็วิ่งเข้ามาในสายสิญจน์นะมันมาแล้ว
เอาไปแล้วนะ
มาแล้วหนูปล่อยปล่อยปล่อยโดนดึงนะ
เอา ผิด
วิ่งเข้าไปในสายสิญจน์วิ่งเข้าไปในสายสิญจน์
ไม่สมไม่สวดแม่ง
พี่มามามา
ไปไปไป
พี่ข้างบนชั้นสองของเยอะหนูทิ้ง
ร้อยสตันสตัน วิ่งไปหนูวิ่งไป
พี่ไปเลยหนูจะสวดหนูจะสวดจนกว่าจะเสร็จ
เอา
ไม่มันตามมันตามมันตาม
ชิบหายแล้วเสร็จแล้ว ข้างบนมียาขอละกัน
เนี่ยบนเนี้ยของเยอะมากหนูแกะเต็มกล่องเลยบอกเลย
ต้องวาร์ป
โอเคโอเค
หนูตรงไปหนูตรงไปหนูตรงไปมีสายสิญจน์ตรงตรงทางออกอ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละตรงไปเออนั่นแหละตรงไปตรงไป
ไม่อิงอิงล่อขึ้นมาข้างบนข้างบนของเยอะ
แป๊บนึง
ตีหน้ามั่ง
รู้แล้วแป๊บนึงหา
ตีนะ
ยาอยู่ไหนอะ
ฮัลโหลไปไปไปติดเครื่องตรงกลางข้างล่างเลยก็ได้นะเครื่องนี้จะเสร็จละ
ข้างบนของเล่นเยอะมากเลย ไม่ทำอะไรเลย
เครื่องตรงกลางเครื่องตรงกลางข้างล่าง
โอเค
ติดโหลด เดี๋ยวรอมามาเลยรอรอตีมันเลยรอตีมันเลย
ไปไหนแล้ววะ
เชื่อไหนผี
ใกล้แล้วใกล้แล้วยี่สิบเปอร์
ละเสร็จละ ก็ไปติดเครื่องนู้นก็ได้แหละรอตีแม่งเลยมา
เป็นไงอิงข้างบนของเยอะไหม
<laughs> ตูนแม่งโคตรขายของเลย
เอ๊ะ รอ
ก็
<laughs> ข้างบนของเยอะนะข้างบนของเยอะนะ
สวนและกดไม่โดน อืม
เอ๊ะอยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกูติดดิติดดิกูรอตีมันอีเหี้ย
เออกำลังติดกำลังติด
มา มาดิ
ไปเลยไปเลย
อยู่กับกู
เครื่องตรงบันไดเสร็จยัง
ลูกประคำคนละอัน
นี่อยู่กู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 
เออ พี่บอกให้เอามาชั้นสองพี่ป๊อปขึ้นมาชั้นสอง
ตรงกลางมีสายสิญจน์อยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้มันอยู่กับ
นี่พี่ป๊อปอยู่ไหนปักเลย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมันมันมีมันมันมีมันมีมันมีสายสีอยู่ตรงพี่อะมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยประคำประค
ไหนวะ
อยู่ข้างล่างลงมาเออเนี่ยตีมันดิตีมันดิตีมันดิหนึ่งสองสาม
ำนี่ไง
มาดิ มาดิลงตีมันดิลงตีมันดิ เดี๋ยวพี่เอาสายสีมาพันให้แป๊บนึง รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวลาก
วิโดนตันโดนตัน
เดี๋ยวลากมันเข้าห้องนะ
ตูนเดี๋ยวตายแล้วนะ
พันสาย
ไปแล้ว
ใครอะอิงอิงวิ่งมานี่ตรงนี้มีสายสิญจน์
นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่อีกอันหนึ่ง
ใครแม่งเปิดประตูวะ
<laughs> พี่ด้วยแหละ
อืมตายเลย
ตายไวเกิน
โดนสายสิญจน์ว่ะ
เอ๊ะทำไมเราไม่เจอคนแบบนี้
มันโดนสายสิญจน์แล้วมันก็โดนไอ้นั่นประคำไปทีนึง
เอาไปเราไม่เจอคนแบบนี้สักสิบคน
เออ
ไม่สายสิญจน์สายสิญจน์แรงนะ
สี่สิบอ่ะ
อู้
สี่สิบสามสิบนี่แหละสายสิญจน์อ่ะ ประคำก็ยี่สิบ
เอาเมื่อกี้เอาดาบฟันมันไปสองที
โอ้หนูอุตส่าห์เปิดของข้างบนเอ้ยเขาเวลสิบสี่แล้วนะเว้ย
ไม่ได้ใช้ <chuckles>